ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
วิธีทำแกงส้มมะละกอ ใส่ปลาดุกและดอกแครสจัดจ้านจนจับใจ แกงส้มมะละกอ เมนูคู่ครัวไทยมาช้านานเพียงมีมะละกอดิบที่เติบโตง่ายอยู่ตามชายไร่ท้ายทุ่ง เด็ดมาตำบักหุ่งแล้วเหลือกินก็นำมาแกงส้มรสจัดจ้านสดร้อนร้อนคล่องคอ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนร้อนราดไข่เจียวสักใบ เป็นอะไรที่ฟินสุดๆไหนๆมโนแล้วก็เดินดุ่มๆไปสวนหลังบ้านหามะละกอมาจัดแกงส้มหม้อใหญ่เป็นมื้อเย็นซะเลย วัตถุดิบแกงส้มมะละกอ มะละกอดิบ 1 2 ผลปลาดุก 1.5 กิโลกรัม น้ำพริกแกงส้ม 300 กรัม ดอกแคตามชอบ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว วิธีทำแกงส้มมะละกอ 1. แบ่งปลาดุกส่วนหนึ่งนำไปต้มในน้ำเดือดจนสุก จากนั้นตักปลาออก ลอกก้างปลาคัดใช้แต่เนื้อปลานำมาโขลกผสมกับน้ำพริกแกงส้มโขลกให้เข้ากัน 2. ใช้น้ำเดือดที่ต้มปลานั้นเองมาทำแกงส้มต่อ โดยนำน้ำพริกที่โขลกรวมกับเนื้อปลาแล้วละลายลงในหม้อ เติมเกลือและน้ำมะขามเปียกชิมรสให้เข้มข้นตั้งไฟต่อจนน้ำเดือดอีกครั้ง 3. ใส่มะละกอลงไป มะละกอดิบที่ใช้ควรหั่นชิ้นบางราว 1 เซนติเมตรเพื่อให้สุกง่าย จากนั้นปิดฝาหม้อต้มไว้ราว 10 นาที 4. เนื้อมะละกอเริ่มสุกใส จึงค่อยๆใส่เนื้อปลาลงไป โดยไม่ต้องคน 5. ใส่ดอกแครงในหม้อตามไปติดๆ จากนั้นปิดฝาหม้อต้มต่ออีก 10 นาที 6. เนื้อปลาและมะละกอสุกดีแล้ว ปิดไฟ เติมความจัดจ้านด้วยน้ำมะนาวเป็นเคล็ดลับ คนผสมเบาๆ เป็นอันเรียบร้อย 7. บอกเลยว่าเมนูนี้ไม่ได้ชวนน้ำลายสอด้วยเหมาะกับข้าวสวยร้อนๆหรือไข่เจียวสักฟอง แต่ใครที่กำลังลดน้ำหนัก งดแกงกะทิ หรือคุมแป้งและน้ำตาล การรับประทานแกงส้มเปล่าๆ สดร้อนๆ คล่องคอ พร้อมเคี้ยวเนื้อมะละกอนุ่มๆนับเป็นตัวเลือกที่คลายความน่าเบื่อของการคุมอาหารที่ดียิ่ง 5. อาหารที่คุณหมอญี่ปุ่นแนะนำว่าช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ สิ่งสำคัญที่คนเป็นความดันโลหิตสูงมักจะระวังเป็นพิเศษคือ อาหารที่มีเกลือมาก เพราะเกลือจะส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ดี คนญี่ปุ่นรับประทานเกลือในปริมาณที่ค่อนข้างสูง โดยเฉลี่ยผู้ชายญี่ปุ่นรับประทานเกลือวันละ 4.9 กรัม และผู้หญิงญี่ปุ่นรับประทานวันละ 9.3 กรัมล้วนแล้วแต่สูงกว่า 6 กรัมซึ่งเป็นปริมาณที่สมาคมโรคความดันโลหิตสูงแห่งประเทศญี่ปุ่นกำหนดไว้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันและบรรเทาความดันโลหิตสูงคือการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและเส้นใยอาหาร มารู้จักอาหารที่คุณหมอญี่ปุ่นแนะนำว่าช่วยลดความดันโลหิตสูงได้กันค่ะ 1. ผักต่างๆ J1 ในผักสดไม่มีเกลืออยู่เลย อีกทั้งยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุได้แก่โพแทสเซียมซึ่งช่วยขับเกลือส่วนเกินออกจากร่างกาย แมกนีเซียมและแคลเซียมซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้หลอดเลือดตีบตันนอกจากนี้ผักยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่ช่วยขับของเสียและขจัดไขมันส่วนเกินออกจากร่างกาย โดยผักที่คุณหมอแนะนำให้รับประทานบ่อยๆ ได้แก่ถั่วและญี่ปุ่นฟักทอง รากโกโบ ผักกาดกวางตุ้ง ผักปวยเล้ง ต้นหอมญี่ปุ่นบรอกโคลี และเห็ดหอยนางรมเป็นต้นวิธีการรับประทานนั้นควรหลีกเลี่ยงการปรุงรสด้วยเกลือหรือโชยุที่มีรสชาติเค็ม แต่ให้เติมเกลือเพียงเล็กน้อย หรือบีบน้ำมะนาวใส่เพื่อให้ได้รสชาติอร่อยแม้ไม่เติมเกลือลงไปเยอะ 2. ผลไม้ J2 ผลไม้เป็นอาหารที่ปราศจากเกลือและอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ได้แก่ โพแทสเซียม แมกนีเซียม และแคลเซียมซึ่งมีผลในการช่วยลดความดันโลหิตได้ ผลไม้เป็นอาหารที่คนเรารับประทานได้โดยไม่ต้องปรุงให้สุกด้วยความร้อนจึงทำให้สามารถรับแร่ธาตุดังกล่าวเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่ โดยผลไม้ที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงที่ควรรับประทานเป็นประจำและปริมาณที่ควรรับประทานต่อวันประมาณ 80 กิโลแคลอรี่ มีดังนี้ คือกล้วยวงเล็บเปิด1ผลวงเล็บปิด กีวีวงเล็บเปิด2ผลวงเล็บปิด ส้มแมนดารินวงเล็บเปิด2ผลวงเล็บปิด แอปเปิ้ลวงเล็บเปิด1/2ผลวงเล็บปิด องุ่นวงเล็บเปิด1015ผลวงเล็บปิด และอะโวคาโดวงเล็บเปิด1/2ผลวงเล็บปิดเป็นต้น 3. ถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง J3 ถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง เช่นเต้าหู้และนมถั่วเหลืองอุดมไปด้วยแร่ธาตุได้แก่ โพแทสเซียม แมกนีเซียม และแคลเซียม และเส้นใยอาหารนอกจากนี้ ถั่วเหลืองยังอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพดีที่สามารถทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์และไข่ได้ จึงช่วยป้องกันภาวะไขมันในเลือดสูงและภาวะหลอดเลือดแข็งที่มีสาเหตุมาจากความดันโลหิตสูงได้ดี 4. โยเกิร์ตรสธรรมชาติ J4 โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 100 กรัมมีปริมาณเกลือเพียง 0.1 กรัม และอุดมไปด้วยแคลเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยป้องกันการตีบตันของหลอดเลือด จากการศึกษาพบว่าคนที่รับประทานโยเกิร์ตเป็นประจำมักไม่ค่อยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นการรับประทานผลไม้พร้อมกับโยเกิร์ตจึงช่วยป้องกันและลดความดันโลหิตได้ดี 5. ถั่วที่ปราศจากเกลือ J5 ถั่วต่างๆ เช่นอัลมอนด์ ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์และถั่ววอลนัทอุดมไปด้วยแร่ธาตุและเส้นใยอาหาร รวมถึงวิตามินอี และกรดไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งช่วยรักษาสุขภาพที่ดีของหลอดเลือดและป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งได้ดี ทั้งนี้เวลาเลือกซื้อถั่วควรเลือกถั่วที่ไม่มีส่วนผสมของเกลือ เมนูอาหารวันวาเลนไทน์ เมนูอาหารคู่รัก สำหรับดินเนอร์หวานทำเองได้ง่ายๆวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ที่ใกล้จะถึงนี้นอกจากคู่รักจะมอบของขวัญแทนความรักให้กันและกันแล้ว การได้รับประทานอาหารร่วมกันก็ถือเป็นอีกโมเมนต์ที่สร้างความโรแมนติกเติมความรักในวันวาเลนไทน์ได้ยิ่งถ้าได้ทำเมนูอาหารวาเลนไทน์ด้วยตัวเองให้กับคนที่ตัวเองรัก เมนูอาหารคู่รักเหล่านั้นจะยิ่งเติมพลังแห่งความรักให้มากยิ่งขึ้นสำหรับคู่รักคู่ไหนที่ยังคิดไม่ออกว่าวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้จะทำเมนูอาหารคู่รักอะไร เราได้รวบรวมเมนูอาหารวันวาเลนไทน์ที่มีความหลากหลายมาให้แล้ว เรียกว่าครบทั้งคาว หวานเครื่องดื่ม ขนม ที่สำคัญเป็นเมนูอาหารวันวาเลนไทน์ที่ทำง่ายทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน เมนูอาหารวาเลนไทน์เมนูอาหารวันวาเลนไทน์เนื้ออบสมุนไพรเสิร์ฟคู่กับซอสเห็ด Meat Lover น่าจะถูกใจเมนูนี้ เป็นเนื้ออบสมุนไพรที่มีประโยชน์ แถมยังมีส่วนผสมที่มีประโยชน์กับร่างกาย กินแล้วไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่ ใครชอบเมนูนี้สามารถนำสูตรและวิธีทำไปลองทำตามกันได้เลย วิธีทำเนื้ออบสมุนไพร เสิร์ฟคู่กับซอสเห็ด เมนูอิ่มหนักท้อง เมนูอาหารวันวาเลนไทน์สาคูบัวลอยดอกไม้ เอาใจสายหวานกับขนมไทยหอมละมุนมาทำบัวลอยสาคูกันแถมเพิ่มความงามโดยการนำสาคูมากดเป็นรูปดอกไม้ทำให้มีสีสันดูน่ารักมุ้งมิ้งขึ้นแต่รสชาติยังหนักแน่นเหมือนเดิม วิธีทำสาคูบัวลอยดอกไม้ เอาใจสายหวานกับขนมไทยหอมละมุน เมนูอาหารวันวาเลนไทน์ไก่ป๊อปซอสสวีตาชิลีไก่ทอดกรอบชิ้นพอดีคำ เนื้อไก่นุ่ม ผิวนอกกรอบ เคลือบด้วยซอสน้ำจิ้มไก่รสหวานหวานอร่อยจบ ขั้นตอนเดียวโดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มเลย วิธีทำไก่ป๊อปซอสสวีตาชิลี เมนูอาหารวันวาเลนไทน์เมี่ยงหมูสามชั้นพร้อมน้ำจิ้มถั่วตัด หมูสามชั้นมันมากับความอ้วนแต่ช่วงวันวาเลนไทน์นี้ไม่ต้องกังวลเพราะเราเลยหาวิธีกินหมูสามชั้นให้อร่อยแต่ไม่ต้องหนักใจกับน้ำหนักตัว ด้วยการนำหมูสามชั้นเสิร์ฟคู่ผักสด กับเมนูเมี่ยงหมูสามชั้นที่มาพร้อมน้ำจิ้มถั่วตัดเป็นเมนูแซ่บเต็มคำที่ทำง่ายสุดๆ วิธีทำเมี่ยงหมูสามชั้นสูตรทำง่าย พร้อมน้ำจิ้มถั่วตัด รสจัดจ้าน เมนูอาหารวันวาเลนไทน์ไก่ทอดซอสหัวหอมสไตล์เกาหลี สายไก่ทอดเกาหลีต้องไม่พลาด เพราะเหมือนยกเกาหลีมาไว้ในบ้านเลยก็ว่าได้ เมนูนี้ทำง่ายสุดๆ เตรียมวัตถุดิบไม่กี่อย่างสูตรนี้กรอบนอกนุ่มในเนื้อชุ่มฉ่ำยั่วน้ำลายมาก เสิร์ฟเป็นของทานเล่นกับเครื่องดื่มแก้วโปรดก็ฟินแล้ว วิธีทำไก่ทอดซอสหัวหอมสไตล์เกาหลี เมนูอาหารวันวาเลนไทน์หมูสามชั้นผัดมิโซะหมูสามชั้นรอบนี้มาเปลี่ยนสัญชาติหมูสามชั้นอันโอชักเป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นทำง่ายใช้วัตถุดิบน้อยเช่นเคย ต้องบอกเลยว่าหมูสามชั้นผัดมิโซะจานนี้เป็นเมนูน้อยแต่มากของแท้เลย วิธีทำหมูสามชั้นผัดมิโซะ เมนูทำง่ายวัตถุดิบน้อย แต่อร่อยมาก เมนูอาหารวันวาเลนไทน์เรนโบว์เลมอนโซดา เครื่องดื่มสีรุ้งหวานซ่า ช่วงเวลาแห่งความสุข หวานฉ่ำแบบนี้ เติมเต็มความสุขให้กัน จังหวะนี้ก็อดคิดเมนูเครื่องดื่มสีรุ้งเป็นไม่ได้ จึงขอนำเสนอเครื่องดื่มที่มีสันสดหลากหลายแบบที่ทำง่าย ง่ายแบบสุดๆ ทำได้ทุกเพศทุกวัย ดื่มแล้วชื่นใจ อร่อยด้วย ใช้แค่น้ำหวานที่มีติดบ้านกับแทบทุกครัวเรือนนั่นคือเรนโบว์เลมอนโซดา ทำง่ายแค่ไหนไปทำพร้อมกันเลย วิธีทำเรนโบว์เลมอนโซดา เครื่องดื่มสีรุ้งหวานซ่าที่ง่ายจนทำได้ทุกคน เมนูอาหารวันวาเลนไทน์กุ้งแพทอดกรอบ เมนูกุ้งฝอยกรอบกรอบสูตรนี้มีการเพิ่มใส่พริกแกงเพื่อเติมความหอมทำให้มีรสชาติมากขึ้นกัดตรงไหนก็โดนกุ้งทุกคำแน่นอนทานคู่น้ำจิ้ม ตามไปดูสูตรและขั้นตอนการทำได้เลยครับ วิธีทำเครื่องหมายคำพูดกุ้งแพทอดกรอบเครื่องหมายคำพูดกรุบกรอบฟินเต็มคำ เมนูอาหารวันวาเลนไทน์มาร์ชเมลโล่ชีเค้กต้อนรับช่วงเวลาแห่งความหวานฉ่ำด้วยเมนูขนมอีกสักหนึ่งเมนู ใครที่ชื่นชอบชีสรับรองฟินแน่นอนโดยเฉพาะคุณสาวๆที่หลงใหลความหอมหวานต้องจัดไปเลยสำหรับเมนูขนมเมนูนี้ วิธีทำมาร์ชเมลโล่ชีเค้กเมนูอาหารวันวาเลนไทน์เฟรนช์ฟรายหน้ายิ้ม แค่เห็นชื่อเมนูก็ยิ้มก่อนกินแล้วสำหรับสไมลีฟรายกรอบนอกนุ่มในกินเพลินมันฝรั่งบดทอดรูปยิ้มแสนน่ารัก ที่ใครเห็นก็อดอมยิ้มไม่ได้อย่างแน่นอนแถมทำง่ายๆได้ที่บ้านอีกด้วยนะวิธีทำเฟรนช์ฟรายหน้ายิ้ม กรอบนอกนุ่มในกินเพลิน อัลบั้มภาพ พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 0 พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 1 พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 2 พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 3 พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 4 พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 5 พอซิทิออนิกเมคเท่ากับ 6